คุณเคยใช้กล้องวงจรปิดที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า กล้องตัวนี้มีแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูง แม้ไฟดับก็สามารถใช้งานได้นานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ยิ่งไปกว่านั้น มันมีฟังก์ชันเครือข่ายในตัวไม่ต้องติดตั้งสายใดๆ ก็เชื่อมต่อได้ คุณแค่ใช้มือถือก็สามารถดูภาพสดได้ทันที บริการเครือข่ายฟรีตลอดชีพไม่ต้องจ่ายเพิ่ม การติดตั้งก็ง่ายสุดๆ แค่สแกน คิว อาร์ Code ก็เชื่อมต่อกับมือถือได้แล้ว มันยังมีฟังก์ชันมองเห็นในที่มืดด้วยอินฟราเรดแม้ในเวลากลางคืนก็ถ่ายได้ชัดเจน ถ้าคุณไม่พอใจสามารถคืนสินค้าได้ฟรีรวมถึงค่าจัดส่ง ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหน หรือกังวลเรื่องผู้สูงอายุและเด็ก แค่ใช้กล้องวงจรปิดอัจฉริยะขนาดเล็กตัวนี้ ก็สามารถเห็นสภาพบ้านได้ตลอดเวลา มันไม่ต้องใช้เครือข่ายและไฟฟ้าก็สามารถใช้งานได้ปกติ รองรับการบันทึกเสียงและวิดีโอรวมถึงการเล่นซ้ำ กล้องวงจรปิดตัวนี้ส่งตรงจากโรงงานราคาเท่ากับมื้ออาหารหนึ่งมื้อ กล้องของมันเบามากสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้โดยตรง แม้จะออกไปข้างนอกก็สามารถควบคุมระยะไกลได้เห็นสภาพบ้านได้ชัดเจน มันไม่ต้องใช้สายเคเบิลการติดตั้งมีอิสระมาก คุณสามารถวางมันไว้ที่ใดก็ได้ที่ต้องการเฝ้าระวัง มีฟังก์ชันมองเห็นในที่มืดด้วยอินฟราเรดแม้ไฟดับก็ใช้งานได้ปกติ ถ้าติดตั้งกล้องตัวนี้ที่บ้านจะทำให้รู้สึกอุ่นใจมากขึ้น รีบพากลับบ้านไปลองใช้ดูเถอะ